You are crazy until you make it and then you're a genius. คุณคือคนบ้าจนกว่าคุณจะสำเร็จ และคุณก็กลายเป็นอัจฉริยะ คนชอบบอกว่าคุณบ้า ตอนนี้คุณยังไม่มีอะไร ตอนนี้ผมเริ่มทำคอนเทนต์วันละ3คลิปทำไมทำไมก็ไม่รู้ บ้าเปล่า เริ่มธุรกิจเนี่ยนะ บ้าหรือเปล่าทำไมต้องทำธุรกิจด้วย เนี่ย บ้าหรือเปล่าทำไมไม่หาตามมั่นคงวะ ไม่อยากได้เงินเดือนเหรอ you บ้าปะเนี่ยทำคอนเทนต์นี่ you บ้าปะเนี่ย เงินก็ไม่ได้ แบบทำคอนเทนต์แบบพูดอะที่ทอเขามีแต่คนเต้นเท่านั้น อะทำเสร็จแล้ว โอ้ยเก่งมาก คิดได้ยังไง อัจฉริยะ จริง ๆ คุณคือคนบ้าจนกว่าคุณสำเร็จแล้วคุณก็กลายเป็นอัจฉริยะ นี่คือ point พี่ผมที่อยากจะบอกว่า ถ้าคุณรู้สึกว่าคนรอบตัวเราบอกว่าเราบ้า พ่อแม่บอกว่าทำไมทำไมยูทูบเบอร์เนี่ยทำไมทำไม content creator อย่าไปสน เพราะตอนที่คุณสำเร็จแล้วอ่ะเขาจะชมคุณ เก่ง หลานผมเก่งมาก อุ้ยวันนั้นคิดออกได้ยังไง สุดยอดมากเลย เก่งมาก อัจฉริยะ แต่ตอนนี้คุณไม่มีอะไรให้โชว์นะ บ้าไปแล้วเปล่า คิดไปเองหรือเปล่า ชัวร์เหรอ So genius กับคนบ้าจริง ๆ มันคือเหมือนกัน แตกต่างแค่อย่างเดียว คือความยอมรับของคนอื่น That's the difference. You're crazy until you make it and then you're a genius.